Day Surgery Case เมื่อคนไข้มีข้อกังวลหรือความผิดปกติต่างๆของร่างกาย ต้องการปรึกษาแพทย์ว่าจำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดหรือส่องกล้องหรือไม่ สามารถปรึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีได้ 2 ช่องทางคือ ทางออนไลน์ SCS Telemedicine และการนัดมาพบแพทย์เฉพาะทางที่โรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีโดยตรง เมื่อแพทย์สรุปคำวินิจฉัยว่าต้องรักษาด้วยการผ่าตัดหรือส่องกล้อง ทางโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีจะประสานงานกับบริษัทประกันชีวิตเพื่อขอทราบวงเงินค่ารักษาพยาบาลในครั้งนี้จากกรมธรรม์ของคนไข้ที่มีความคุ้มครองอยู่ โดยปกติจะได้รับทราบผลภายใน 5-7 วัน แต่หากเป็นกรณีเร่งด่วน ทีมงานจะดำเนินการเร่งกระบวนการให้ครับ วันผ่าตัดคนไข้สามารถส่งลิงก์สมิติเวชเพจให้กับญาติสนิทหรือเพื่อนที่ไว้ใจ เพื่อเฝ้าติดตามอาการต่างๆ ระหว่างที่คนไข้อยู่ในกระบวนการผ่าตัดหรือส่องกล้อง เพื่อลดความเป็นห่วงกังวล หรือหากต้องการสนทนากับพยาบาลก็สามารถกดลิงก์จากหน้าจอโทรศัพท์ได้ทันที เมื่อการผ่าตัดหรือส่องกล้องเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถรับยากลับบ้านได้ทันที หรือหากกรณีมีค่าใช้จ่ายส่วนเกิน สามารถชำระเงินส่วนเกิน โดยไม่ต้องรอบริษัทประกัน สะดวก รวดเร็วทันใจ หลังการผ่าตัดหรือส่องกล้อง หากมีอาการผิดปกติ หรือมีข้อสงสัยใดๆ คนไข้สามารถปรึกษาแพทย์ทาง SCH Telemedicine โดยไม่ต้องเดินทางมาที่โรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรี สะดวกที่สุดครับ